สวัสดีครับ พี่น้อง FC สุผู้สุคนครับผมพี่น้องครับ แฟนเพลงแฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศ คำมอสพรคุณเดช ลำเพลิน OFFICIAL ครับพี่น้องนะครับ บางเทื่อก็ให้แม่บ้านเป็นคนถ่ายบางเทื่อผมก็ถ่ายเองเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เพราะว่าระยะนี้ก็ไปหันมานี่อยู่บ่เซาผมก็ได้ บ่ค่อยได้อยู่บ้านอยู่เฮือน บรรยากาศ ดีหลายพี่น้องเอ้ยนะครับ ผมก็แต่งต้นไม้แหน่หยังแหน่ไปสละอยู่ก็ได้บ่ค่อยได้ อยู่ซื่อๆนำเขาบ่เป็นน่ะว่าง่ายปะ จั่งซี้แหละผมก็เลาะต้นไม้ออกเลาะกิ่งเลาะก้านเพื่อให้มันโตมันสูง อันนี้ต้นจาน ซึ่งต้นจานนี่ผมจะ ชอบเป็นพิเศษสำหรับ บรรดาต้นดอกไม้นะครับ มันจะเป็นสีแดงสวยในช่วง หน้าเดือนเมษาบ่นอนะฮะ อันนู้นสิแม่นต้นคูน ก็ปลูกไว้แหละครับ ปลูกไว้ หลายๆนานาชนิดนะพี่น้อง อันนี้ต้นประดู่ แบ็กกราวด์อาจจะเป็นภูเขา เวลาเครียดๆเมื่อยๆนี่ผมนั่งอยู่ บ้านผมนี่เนาะ อยู่ใต้ฮ่มไม้ฮ่มไหลไปแล้วก็แนมไปทางภูเขา ผมแนมไปภูเขา มันเป็น อะไรที่บอกว่ามันคล้ายๆกับว่ามันผ่อนคลายครับผ่อนคลายในการ ที่เฮาได้เครียดๆมาเฮาก็เห็น ภูเขา คือเว้าง่ายๆว่าให้ธรรมชาติมันบำบัด หญ้าก็สิรกแหน่จักหน่อย อันนี้ก็ให้ช่างเพิ่นมาบิวให้ครับ ให้เพิ่นมาติดขอบหลังคาติด สังกะสีให้ นะครับ ติดคิ้วติดหยังเรียบร้อยแล้ว พอได้อยู่ได้อาศัยจักสิเฮ็ด ไอ้ ห้องเก็บของหรือว่าสิเฮ็ดหม้องนอนก็ยังบ่รู้พี่น้อง มุงไว้ก่อนเฮ็ดไว้ก่อน คันเฮ็ดห้องนอนก็ใหญ่เติบละกว้าง4คูณ4แต่ว่าเฮ็ดห้องน้ำในตัวคือรีสอร์ทนี่ไว้จักหลังหนึ่ง
แล้วอีกสองหลังเนี่ยก็ให้หาเงินมาให้เราเฮ็ดให้
อันนี้ผสมปูนเฮ็ดไอ้ อันนั้นครับ
นี่สิกินบ่น้องหน่อไม้ส้มก่อนผัดเผ็ดหน่อไม้ส้ม
หม้องนี้ว่าสิเฮ็ดครัวชั่วคราวก่อน
แม่นเอาพักกันสับไปต้มเนี่ยนี่เด้
<coughs> มันก็อยู่ติดเขตแดนแต่ว่าบ่ได้ให้เขามาอยู่ในแดนหลายนะครับ ให้อยู่ในเขตของเรา แต่ว่าชายสังกะสีนี่อาจจะลงไปในที่เพิ่นนั่นแหละ คันเบิ่งว่าคันมันบ่เหมาะสมปานใดก็สิหาห้างรินน้ำมาใส่เอา เพื่อบ่ให้น้ำมันหยดตกไปหาที่เพิ่น แต่ว่ามันก็เป็นผลดีแก่เพิ่นดอกว่าคันแม่นว่าเฮ็ดสังกะสี น้ำไหลลงไปก็ ช่วงหน้าข้าวหน้าหยังก็ได้น้ำได้หยังก็ดีเด้ล่ะ ที่พื้นนี่จะเป็นที่ของ คนเจ๊กคนจีน เพิ่น ได้ยินว่า เพิ่นขายให้คนเจ๊กคนจีนเพิ่นมาซื้อไว้นะครับ แต่ว่าผมบ่ได้ไปลุกล้ำหยังดอก เสาปูนเสานั่นนะครับ จะเป็นเขตแดนก็จะ <coughs> มามันกกไม้ ต้นไม้ต้นนี้ สร้างใหญ่เพิ่น เฮ็ดบ้านมาหลายหลังแล้วนะครับ พุ่นละแนวอยู่ต้นบักฮุ่งนะพี่น้องนะครับ มันจะเป็นมาจั่งซี้ล่ะแนวอยู่นี่พอดีเลย ตรงกับต้นบักฮุ่งเป๊ะมาก ผมก็จะเผื่อไว้หาได้เฮ็ดร่องน้ำ เฮ็ดร่องระบายน้ำในอนาคตก็คือ อาจจะทำรั้วบ้าน รั้วบ้านมานี่ปุ๊บเราก็จะ ทำเป็นร่องน้ำ โอ้โห อุ้ย นี่แหละจั่งซี้ละเบิดคืนเลยข่อยโอ้ยตายวะ หม้องนี้เฮ็ดเป็นโรงครัวครับพี่น้องนะครับเฮ็ดเป็นโรงครัว วัสดุก็เป็นวัสดุเดิมๆที่แบบว่า เคยซื้อมาไว้แล้วแต่มันบ่ได้เฮ็ดได้หยังนะพี่น้องนะครับถามว่าผมมีเงินเฮ็ดบ่ผมบ่ได้มีเงินเฮ็ดเด้ นะครับก็มีแต่ FC แฟนเพลงแฟนคลับเพิ่นเมตตาเพิ่นก็ ให้มาผู้ละนิดละหน่อยก็เก็บสะสมไว้นะครับซื้อเสาต้นหนึ่งก็ใครกว่า เอาเงินไปใช้ประโยชน์แนวอื่นนะครับ เอาใช้ในกิจการครอบครัวก็คือว่า สร้าง ให้มันเกิดประโยชน์ต่อครอบต่อครัว ซื้อเลขถือเบอร์ก็บ่ถืกนำเขาดอก ก็บ่ได้ซื้อหลายดอกพี่น้อง ซื้อเทื่อละนิดละหน่อยหามันมีโชค แต่ก็บ่เคยมีจักเทื่อ ก็เลยว่าโอ้ย เอาเงินซื้อเลขซื้อเบอร์เนี่ยมาหาซื้อเสาปูนถิ่มไว้ ได้งวดละต้นสองต้นก็ยังดีนะครับ <coughs> ร้านเสาปูนก็อยู่ใกล้ๆ นี่พี่น้องนะครับ อยากได้เสาปูนก็ไปสั่งเพิ่น สั่งเพิ่นผลิตให้ นี่ๆๆ อยู่ซื่อต้นไม้นี่ อยู่นี่ล่ะ อยู่หม่องนี่ล่ะ เพิ่นหล่อเสาปูนนี่ครับ มันบังต้นไม้อยู่ <coughs> ให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก่อเพิ่นมุงสังกะสีไว้ให้หม่องนี้ จะได้เอาเตาแก๊สวางไว้หม่องนี้นะครับ กว้างเมตร 50 กว้างประมาณเมตร 50 ยาว 4 เมตร เฮ็ดไว้พอได้ตั้งเตาแก๊ส เฮ็ดไว้พอได้บ่ให้ฝนฟ้ามันสาดเข้าไปใส่เครื่องครัว คันสิเอาไว้ทางในมันก็สิอังหลาย เพราะพื้นที่เฮามีจำกัด เฮาก็พยายามเฮ็ดให้มันเกิดประโยชน์ล่ะพี่น้องครับ คิดฮอดคิดถึงเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับผม นี่แหละนะฮะ นี่คือความเป็นจริง ผมต้องนำเสนอความจริงนะครับ บ่แม่นว่าสิให้พี่น้องได้เห็นแต่ความสวยความงาม ความเป็นจริงมันเป็นยังไง ผมก็นำเสนอตามนั้นนะครับ ข้าวของเครื่องใช้พวกนี้ บางสิ่งใช้ได้ บางสิ่งใช้ไม่ได้นะครับ ก็ยังกองระเกะระกะอยู่ เพราะว่ามันบ่มีหม่องเก็บ ก็เลยต้องเฮ็ดไว้จั่งซี้ล่ะนะครับ คันมันมีพื้นที่แล้วหยังแล้วนะครับ ก็จะค่อยๆ ทยอยเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ย ยังฮกยังหยังอยู่เลยนะครับ ในนี้ก็ได้ เพราะมันมีแค่นี้นะครับ เฮาก็พยายามสร้างโรงเก็บโรงหยังอยู่นะครับ คือจั่งเฮือนหลังนี้แหละ ทีแรกผมก็คิดว่าผมจะเฮ็ดเป็นโรงเก็บของ ก็คือเอาของมาใส่มาเก็บไว้ในนี้ แต่ว่าคุณเมียเพิ่นเห็น เพิ่นว่าอยากเฮ็ดห้องพะนะ อยากเฮ็ดห้องอยู่ เอาก็แล้วแต่ คันอยากเฮ็ดห้องก็เฮ็ดไป ค่อยเฮ็ดค่อยทำไป ตอนนี้ก็มุงสังกะสีตั้งโครงไว้ คันมีเงินมีหยัง มีเงินเรียบร้อยนะครับ มื้อใดที่ผมไปเดินสาย พอสิเก็บเงินเก็บทองได้ ก็จะเอาก่ออิฐบล็อกขึ้นจักสองบล็อก แล้วก็เอาปูนมาลงจักสองคิวนะ ให้มันหนาเลย แล้วก็ว่าจะทำห้องน้ำในตัว เหมือนรีสอร์ทน่ะพี่น้อง ห้องน้ำจักเมตร 50 คูณเมตร 50 นี่ก็พอนะครับ ให้มันเป็นห้องน้ำในตัวไป ติดหน้าต่างสามทางสี่ทางก็ว่าไปนะครับพี่น้อง ค่อยสร้างค่อยเฮ็ดไปนี่ละพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้มีเงินมีทองนำเขาหลาย พอที่จะได้บึมบัมบึมบัมทีเดียว ค่อยเก็บค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปทำไป ขอบคุณสำหรับความเมตตาสงสารจาก FC แฟนเพลงแฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศนะครับ ที่เพิ่นรวยแล้วเพิ่นก็ยังแบ่งปันนะครับ จากแบ่งปันให้ แบ่งมาสละทรัพย์ผู้ละเล็กละน้อยมาให้ได้เป็นก้อนเป็นกำ พอได้ไปซื้ออุปกรณ์มาเฮ็ดไว้ให้ลูกให้เต้าไป เจ้าของซ่างมันเถาะ แม่นสิเมื่อยปานใดใดก็ตามนะครับ ชีวิตผมบ่ได้ซีเรียสกับการใช้ชีวิต เรามัน 50 กว่าปีแล้ว มันสิอยู่ได้อีกจักส่ำใด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่อยู่ข้างหลังนั่นแหละพี่น้องนะครับ จั่งลูกจั่งเต้าจั่งครอบครัวเฮาเนี่ย เห็นครอบครัวมีความสุข เห็นลูกเต้ามีความสุข ยามตายก็ตายตาหลับตั๊วคนเฮานะครับ ตายแบบบ่ห่วงบ่ใย ชีวิตนี้ไม่มีอะไรจะต้องมายึดติดนะครับ อันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป เอาพี่น้องเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ ฝากไว้สำหรับคำมอส ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับคำมอสพรคุณเดชด้วยพี่น้องเด้อนะครับ คลิปหน้าจะค่อยพ้อกันนะครับ วันที่ 13 ก็จะเข้าไปเอาไอ้กลอนลำนำเพิ่น หามันได้ลำได้เข้าฉากนำเพิ่นครับพี่น้อง สวัสดีครับ